ผมเสริมนิดนึงนะฮะเป็น keyword อันเดียว ถ้าคุณเคารพเนี่ยไม่ต้องแก้ไม่ต้องยกเลิกอะแค่คุณเคารพกฎหมาย ไม่ว่ามาตราไหนก็ตามอะถูกไหมฮะอาจารย์เพียงแค่เคารพแค่มาตราที่คุ้มครองประมุขของรัฐเนี่ยอันเดียวคุณเคารพไม่ได้เนี่ยแล้วมันกลายเป็นปัญหาเป็นเงื่อนไขสำคัญ แล้วก็ไปปั่นกลายเป็นเด็กลงไปถึงโรงเรียนอนุบาล อันนี้ผมคิดว่ามันเลยเถิดเกินไปแล้วในความรู้สึกของผมนะฮะคืออ่ะขอขอนิดหนึ่งเรื่อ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 งการที่ลงไปปั่นลงไปครอบงำสร้างโลกเสมือนจริงครอบงำเด็กไว้เนี่ยผมไม่เคยเห็นด้วยเลยกับการที่พรรคการเมืองลงไปในโรงเรียน โรงเรียนเนี่ยในเมืองนอกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น neutrality ground คือต้องเป็นเขตปลอดการเมืองหรือเขตเป็นกลาง อเมริกาเองยุโรปเองเนี่ย Republican Democrat ยังไม่เข้าเลยนะ แต่ของเราเนี่ยเข้าไปถึงโรงเรียนอนุบาล เข้าไปจนนั้นถึงอะไร เด็กๆเนี่ยทำพานไหว้ครูเป็นโลโก้พรรคการเมืองเอาเอา daddy ขึ้นมาไว้บนบนพาน เด็กๆโรงเรียนอนุบาลประถมทำกีฬาสีทำขบวนล้อการเมืองมันค่อยเคยเห็นอย่างนี้มาก่อนมันแต่ก่อนมันแค่จุฬาธรรมศาสตร์แต่ว่าคือเพราะเด็กเขายังไม่มีวิจารณญาณหรือวินิจฉัยดีพอในการที่จะต้องเอามาล้อการเมือง เพราะฉะนั้นในต่างประเทศก็ถึงว่าโรงเรียนต้องเป็น neutrality ground ตรงนี้ผมถึงบอกว่ามันผิดเราเนี่ยกัดกระดุมเม็ดแรกเนี่ยใช่ผิดหมดเลย เพราะว่าการเมืองเอาลงไปถึงถึงตรงนี้นะฮะ
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่